จริงๆพี่ไม่อยากทำการเอาคนออกอะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเว้ยพี่พยายามทำทุกอย่างแล้วแบบรับงานเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออแต่มันก็ยังมันก็ยังเกินงบอยู่ซึ่งสุดท้ายจริงๆก็คือการเอาออก
หรือพี่ออก
สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับผม วันนี้ครับทุกคนผมได้คิดแผนชั่วๆขึ้นมาได้อีกแผนหนึ่งแล้วครับแต่บอกเลยว่าแผนนี้ผมไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นคือคนนี้ครับนี่ไอ้นิ่มมาดิเออนี่คือจุดเริ่มต้นครับของแผนนี้ไอ้นิ่มเนี่ยเป็นตัดต่อให้ผมเนี่ยมาก็ประมาณสองปีแล้วครับคือแบบเป็นคนที่แบบอยู่กับผมตั้งแต่เริ่มทำ YouTube แรกๆเลยแล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันครับช่องของผมเนี่ยมีแบบทีมงานเพิ่มก็คือแบบมีน้องๆเพิ่มมาอีกสี่คนครับก็มีแบบเออน้องบีมน้องเต้ยไอ้เบฟไอ้อาร์ตมีเพิ่มอีกสี่คนซึ่งตอนนี้มีห้าคนซึ่งตอนเนี้ยระยะเวลาที่น้องๆทั้งสี่คนเนี่ยทำงานกับผมเนี่ย
สาม
เดือนนี้เดือนนี้เข้าเดือนที่สามแล้วคือเริ่มทำเดือนแรกเนี่ยมกรามกรากุมภาเดือนนี้มีนาใช่ไหมมกรากุมภาเดือนนี้มีนาใช่ไหมแล้วก็วันเนี้ยใกล้สิ้นเดือนมีนาแล้วครับซึ่งอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ครับเผื่อแบบน้องๆไม่เข้าใจคือเวลาแบบสมัครงานอะไรเงี้ยมันจะมีช่วงทดลองงานช่วงโปร
ช่วงโปรทดลองงาน
ช่วงโปรครับสามเดือนก็คือแบบในสามเดือนเนี่ยบริษัทเขาเนี่ยจะดูแบบเออเนี่ยไอ้น้องคนเนี่ยมาทำงานดีไหมถ้าเกิดดีพอผ่านไปสามเดือนก็รับเขาทำงานแต่ว่าถ้าเกิดแบบไม่โอเคก็ไม่รับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยสำหรับผมนะผมจะรับทั้งสี่คนเลย
เราไล่กูออก
ไม่ไล่ไม่ไล่ใครเลยไม่ไล่ใครเลยถึงแม้แบบเงินกำไรจะน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะไม่ไล่เลยครับเพราะว่าน้องๆเขาน่ารักดีครับเขาแบบขยันทำงานยกเว้นอีนี่ครับ
เฮ้ยแข็งสุด
มาก็สายไอสัตว์คือตอนเนี้ยผมเนี่ยกะจะให้น้องๆทั้งสี่คนเนี่ยผ่านโปรหมดแหละคือถ้าเขาจะทำงานกับกูอ่ะกูก็จะรับแต่กูก็ไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ยเขาจะทำหรือเปล่ากูก็ไม่รู้อันนี้ก็ต้องไปลุ้นเอาต่อไปแต่ว่าวันนี้ครับก่อนที่แบบจะผ่านโปรอะไรเงี้ยมันทุกช่อง YouTube ทุกช่องเคยทำหมดมันเขาจะแกล้งกันแบบเหมือนเดิมเป๊ะนั่นก็คือการแบบแกล้งแบบบอกว่าแบบเอ้ยเนี่ยไม่ผ่านนะก็คือแบบไม่รับเขาทำงานอะไรเงี้ยไล่ออกอะไรเออแกล้งไล่ออกอะไรประมาณเนี้ยกูไม่ได้คิดนี่เราต้องคิดอยู่กูนั่งกินข้าวอยู่ดีก็บอกเออเป็ดเนี่ยทำคลิปนี้นะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็แบบนัดไก่นิ่มครับมาเช้ากว่าปกติคือปกติเนี่ยจะเข้าสิบโมงใช่ไหมตอนนี้สิบโมงครับเรามาก่อนเพื่อที่เราจะแอบตั้งกล้อง
น้องจะร้องไห้
ใช่ น้องจะร้องไห้ปะวะ
เอ้ยอยู่ออฟฟิศนี้ต้องแข็งแกร่ง
ใช่หรอคนด่าว่ากูแกล้งน้องปะเนี่ยน้องเขาจะร้องไห้ปะเนี่ย
เออ ไม่เดี๋ยวแกล้งคืน
แต่ล่าสุดเหมือนแกล้งกูคืนนะมาแจกเบอร์กูนะ
เดี๋ยวเจออีก
เจออีกเหรอ
แรงกว่านี้แรงไปเรื่อย
อ่ะก็เออ คนด่าคลิป <laughs> คนด่ากูเยอะแน่บอกก่อนที่แกล้งเนี่ยเพราะว่ารักคือเราไม่ได้แกล้งเพื่อแบบเพื่อสร้างความเกลียดชังเราแกล้งเพื่อแบบทำให้แบบมันรักกันมากยิ่งขึ้นไม่เชื่อนะวะ
ๆแกล้งเสร็จไปเลี้ยงตีน้อยไหม
โอเคโอเค
อยากแดก
โอเคเดี๋ยว
อยากกินนะ
เดี๋ยวแกล้งเสร็จไปเลี้ยงตีน้อยก็ได้สักเปลืองเงินตลอดเลยแหม่ย้อยอ่ะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวขึ้นไปตั้งกล้องก่อนแล้วก็มาดูกันว่าแบบน้องๆแต่ละคนเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอ่ะอันนี้เสริมคือผมอ่ะมีสิ่งหนึ่งที่อยากเห็นจากน้องๆเว้ยคือวันเนี้ยผมจะไม่ไล่ใครออกเลยนะผมจะไม่พูดแล้วแบบเฮ้ยกูไล่มึงออกไม่ผมจะให้เลือกครับว่าเออเนี่ยมีสี่คนใช่ไหมผมรับเขาทำงานได้แค่สามคนคืออยากรู้ว่าน้องๆเขาจะทำไงกันอ่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันครับบอกเลยว่าคลิปเนี้ยถ้าเกิดใครแบบเสียสละมากที่สุดอ่ะเดี๋ยวกูให้โบนัสถ้ามันทำงานกับกูต่อ
กูเอง
ไม่ใช่มึงไอสัตว์อ่ะขึ้นไปตั้งกล้องกันอย่าด่ากูนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมกับไอ้นิ่มเนี่ยก็ได้ทำการเซ็ตกงเซ็ตกล้องเรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปเราก็จะมาทำการนั่งเก๊กๆตรงนี้ครับดูนู่นดูนี่ปาตังกี้ปาตังก้าอ่ะก็เดี๋ยวรอน้องๆมาทำงานก่อนละกัน
เดี๋ยวคนสองคน
เอาทีเดียวเลยทีเดียวเลยหมู่เลยแกล้งหมู่เลยกูรุ่นไหนแล้วอยากให้เด็กๆจะได้รู้ว่ากูรุ่นไหนมาแกล้งแบบกระโปกกระเปกอ่ะก็เดี๋ยวรอน้องๆมาทำงานกันแล้วกันครับมึงก็ทำงานดิตัดดิ
เก็บขนม
สวัสดีครับ มาเร็วจังเลยครับ
มาเร็วปกติอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ
อืม
เลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่อยๆนะ
เรื่อยๆค่ะ
เฮ้ยพี่มาสายอ่ะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้มาสายมาปกติของบีม
วันหยุดที่ผ่านมาได้ไปเดทไหมครับ
เดทที่ไหนไม่เดทถือ
อ๋อ
พี่กล้วยเหรอ
ข้องถือข้องค่ะ
สวัสดีครับเต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีบีม
มาเลยพี่
พี่สวัสดีครับ
เต้ยเป็นไงครับไปบาบาบาได้หนุ่มไหมครับ
มามามาไหน ไม่ได้หรอ ว้าว
สวัสดีครับเบฟสวัสดีครับ
พฤหัสเหรอ
เฮ้ยวันนี้เบฟมาเร็วว่ะทะเลาะกับแฟนเหรอ
เบสกินขนม
ไออาร์ตนี่ประจำเลย
รับจบอีกแล้วเหรอ ไอพี่กินไอติมโคตรอร่อยเลยนะ
คนสุดท้ายครับอาร์ตครับ คนสุดท้ายเหมือนเดิมเลยครับ
มาสาย
มาเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย
สวัสดีครับ
งานเรียบร้อยครับอาร์ตเบฟ
เรียบร้อย
สวัสดีอาร์ต
เรียบร้อยแล้วครับมาถึงก็เข้าเฟซบุ๊กครับ
อืม
เรียบร้อยพี่
เสร็จเรียบร้อย
แก เสร็จเสร็จ
บีมเต้ยก็เสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับที่ให้ทำ
ใช่
ครับ
ส่งลูกค้าไปแล้วคลัช
ไม่ให้มึงเสร็จยัง
เสร็จหมดแล้ว น่ารักว่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยอะไรกันก่อนก่อนจะเริ่มทำงานครับ มามามานั่งนี่เลยอาร์ตมาก่อนนะเดี๋ยวรีบคุยจะได้แบบรีบทำงาน
น่าจะให้โบนัสนะ
โบนัสอะไรตังค์ไม่มีแล้วจะเอาโบนัสอย่างเดียวเลยอ่ะนั่นนี่ครับทุกคน เป็นไงบ้างครับทำงานแบบ happy ไหม
Happy
happy ไหมมีความสุขไหมครับ
มี
อันนี้อันนี้ก็คือเออเราเริ่มทำงานก็เดือนมกราใช่ไหมอันนี้ก็สิ้นเดือนมีนา
มี
ก็คือสามเดือนทดลองโปรคือพี่มีเรื่องเชื่อพี่ไม่ค่อยอยากพูดเลยว่ะ พี่ไม่ค่อยพี่แบบพี่ พี่ คือคือตอนเนี้ย เรามีสี่คนใช่ไหมเอาจริงพี่พี่รักพวกเองทุกคนเลยพี่ชอบทุกคนเลยคือทุกคนแม่งแบบมีข้อดีข้อเสียแบบแต่ละคนอ่ะเออทุกคนมีข้อดี แต่ละอย่างเลยเออมีข้อดีคนละคนอะไรเงี้ยเออแบบเบฟก็ก็ดีเบฟก็ดีรักแฟนเออรักแฟนขยันทำงานเอ้ยแต่ช่วงแรกเบฟแบบมาสายใช่ไหมบ่อยแต่เออช่วงนี้แบบมาเร็วขึ้นดีอะไรเงี้ยให้งานไปก็อาจจะช้าแต่ก็โอเคทันไออาร์ต
เสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ครับเสมอต้นเสมอปลายครับคือแบบต้นเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นงั้นแต่แต่ก็ดีคือคือแต่ว่าแบบเรื่องการตัดต่ออะไรเงี้ยก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาคือตอนแรกแบบยังอาจจะแบบไม่ได้เก่งเท่าไหร่แล้วก็แบบตัดช้าอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นอันนี้อันนี้จริงๆนะจริงๆนะคือทำดีขึ้นส่วนน้องบีมน้องบีมน้องบีมเก่งครับน้องบีมกับเตยคิดคอนเทนต์แบบเออมีข้อดีคนละอย่างบีมเป็นแนวแบบมีประสบการณ์ YouTube ก็แบบเออรู้เรื่องเยอะอะไรเงี้ยส่วนเตยอาจจะไม่มีประสบการณ์ YouTube แต่เตยก็แบบคิดนอกกรอบอะไรเงี้ยความคิดสร้างสรรค์ดี คือ พี่รักให้ทุกคนเลย แต่ว่าแบบ คนมันเกินมาคนหนึ่ง คือเรามีสี่คนใช่ไหมคือไอ้ไอ้นิ่มเนี่ยมันมันอยู่กับพี่มานานแล้วพี่แบบเออเอามันออกไม่ได้หรอกถึงแม้อยากจะออกพี่ก็ออกไม่ได้มันเกินงบซึ่งแบบเออ ก็พวกมึงเรียกเงินเดือนก็ก็เยอะอะแต่ละคนอะก็ก็นั่นแหละใช่ป่ะ เออ แต่พี่จำเป็นจริงพี่จำเป็นจริงพี่แบบจำเป็นมากๆแบบ เออจำเป็นอะซึ่งซึ่งพี่ได้แบบไปปรึกษาพ่อแล้วคือจริงๆพี่ไม่อยากทำหนทางสุดท้ายแล้วคือเป็นพี่พยายามเอาเนี่ยการเอาคนออกอะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเว้ยพี่พยายามทำทุกอย่างแล้วแบบรับงานเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออแต่มันก็ยังมันก็ยังเกินงบอยู่ซึ่งสุดท้ายจริงๆก็คือการเอาออก นั่นแหละพี่ต้องเอาออกคนหนึ่งพี่เลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ว่าจะเอาใครออกเพราะทุกคนแม่ง กูรักทุกคนอะเหมือนแบบถ้าถามพี่ว่าแบบเออเนี่ยรักเหมือนเลือกรักพ่อกับรักแม่พี่ก็เลือกไม่ได้เหมือนกันครั้งเนี้ยเออพี่เลยแบบอยากให้แบบตัวเองมีใครแบบเต็มใจไหม เออพี่พี่พี่หาคนคนสมัครใจก่อนดีกว่าเอาคนที่แบบไม่เครียดปะเนี่ย
เครียด
กู พี่ขอโทษว่ะ
ตื้อไปหมดเลย
พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษจริงพี่ขอโทษจริง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
พี่แบบพี่
อืมไม่เป็นไรผมผมเข้าใจผมเข้าใจ
แล้วแบบเชื่อแม่งทำมาสามเดือนแล้วอะเออแล้วแม่งพี่ก็ผูกพันแล้วอะจริงเออตอนแบบพี่เครียดพวกเองก็แบบให้คำปรึกษาพี่แบบคอยแบบเป็นห่วงอะไรเงี้ยเออ
ให้ผมเลือกกันเองเลย
อ่ะเราเราคุยก่อนก็ได้อันนี้ก่อนคุยก่อนแบบว่าแบบเป็นไงอะไรเงี้ยเออแล้วค่อยแบบบอกพี่ก็ได้ เออเรา เราคุยกันนี่คุยน้องนี่อ่ะเดี๋ยวให้นี่คุยด้วยนี่คุยน้องด้วยนะ ค่อยค่อยคิดค่อยคิดไปแบบมีอะไร อยากคุยอะไรบอกนะ
ผมขอทิชชู่หน่อย
เดี๋ยวพี่ออก
ไม่เอาจะบ้า
ออกไปเข้าห้องน้ำตรงเนี้ย
โอ้โห
ยังไง
ก็มาถึงจุดที่แบบเออก็ต้องยอมรับก็ต้องก็ต้องตามที่พี่เป็ดบอก
ครีเอทีฟมันก็เยอะนะพี่แต่ว่ามันมันลงตัวแล้วนะสามสองคนอะตัดต่อมันก็เยอะอยู่นะ
อืม
ไม่แต่แบบครีเอทีฟอะแบบถ้าไม่มีแบบอ่ะสมมติว่าแบบไม่มีบีมอย่างเงี้ยก็ ไม่รู้บีมว่าแบบพี่เป็ดก็คิดคอนเทนต์ได้ไงแบบ
อืมถ้าเกิดไม่มีเต้ยแกก็คิดได้
เออแบบคอนเทนต์ลูกค้าอย่างงี้ก็แบบถ้าบีมเป็นบีมเป็นเนี่ยที่เข้ามาใหม่เนี่ยบีมเป็นพี่สุดแบบบีมมีประสบการณ์อะไรเงี้ยอาจจะแบบพี่อาจจะแบบว่าหางานได้ง่ายกว่าคนอื่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่แต่มันคือดูดูตารางงานทุกวันนี้มันก็ยังไม่ไหวไงถ้าเกิดแบบเป็นเรื่องของครีเอทีฟอะยังไงก็ต้องช่วยกันอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก ที่เกินน่ะมันตัดต่อ
อืม
ถ้าเกิดแบบเอาจากดูจากแบบประสบการณ์จากความสามารถถ้าเกิดจะต้องตัดครีเอทีฟอ่ะควรเป็นเต้ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่
จริง
ไม่เอาดิ
ไม่แบบ
ๆเพราะอย่างน้อยถ้าเกิดพี่เป็ดมีบีมมาบีมก็ยังแบบเคยมีประสบการณ์มามากกว่าเตอร์แล้วบีมก็ติดต่อลูกค้าได้
เต้ย
ไม่แต่ว่าถ้าแบบว่าแบบ
จริง
อันเนี้ยแบบมันถ้าสมมติว่าแบบมันพูดในถึงแบบโลกความจริงเลยนะแบบ
อืม
อย่างบีมมีประสบการณ์แล้วบีมก็อาจออกอาจจะออกไปหาง่ายกว่าหรือไม่แบบ
อืม
อาจจะออกไปทำที่บ้านเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนจะได้ก็เพิ่งทำมันเรียนรู้ได้อีกเยอะอะไรเงี้ย
ที่เบฟมองไปว่ามันไม่ได้ไงเพราะแบบคือยังไงก็ต้องครีเอทีฟสองคนอ่ะเพื่อช่วยพี่เป็ดเบฟว่าที่ออกอะตัดต่อดี
อืม
เพราะว่า
มันเหนื่อยไงแต่ต่ออะ
เพราะว่าเต้ยก็เพิ่งเข้ามาแล้วเต้ยอยู่บ้านไกลเต้ยอยู่ต้องต่างจังหวัดกว่าจะมาถึงนี่มัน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 ไม่ได้มันไม่ได้ง่ายอ่ะ เดี๋ยวเวฟ เองก็ได้เพราะว่าตัดที่อื่นมาอยู่อย่างเงี้ยรับงานนอกอยู่เวฟไปเองก็ได้
แต่งานมันเยอะไงมันก็จะลงกับพี่หนิงอย่างเงี้ยพี่หนิงก็จะรับผิดชอบลูกค้าซึ่งลูกค้าแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ
ไหว ไหวอยู่แล้วก่อนหน้านี้พี่ก็อยู่คนเดียวพี่ก็ไหว
เอาเป็ดออกไหมล่ะเอาไหม
เอ๊ะ
ไม่ได้ แต่นี่ก็ได้นะผมก็ได้มันไม่ได้มาทางนี้แบบไม่ได้เรียนจบมาทางนี้ไม่ได้ชำนาญทางนี้อยู่แล้วแล้วก็
แต่มึงก็กำลังไปได้ดี
อืมแบบมันก็แบบพัฒนาขึ้นทุกคนก็แม่งแบบพัฒนาขึ้นนะมันแบบมาเรียนรู้มาอยู่
มึงกำลังไปได้ดีเออ ใช่ เออ มันทุกอย่างตอนนี้มันกำลังลงตัวแล้ว
ๆตัดต่อสามคน อยู่ด้วยกันก็โอเคแล้วนะเพราะว่าที่ว่าคลิปแกก็มีตัดเยอะอะ ถ้าเกิดอยู่ออกไปแค่คนใดคนหนึ่งมันก็งานมันก็จะเยอะขึ้นอ่ะ
เอาจริงที่ตัดเยอะก็ต้องมีครีเอทีฟวะ
อืมใช่อืมถ้ามันไม่มีคนคิดไม่มีคนไกด์มันเราก็ทำไม่ได้
มันก็ไม่มีอะไรทำ
อืมแต่ต่อมันแค่เสริมอะตามเนี่ย ต้อง
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เอาแต่ต่อออก
ไม่ต้องร้อง
เอาแต่ต่อ
เรียกว่าตัดครีเอทีฟหนึ่งคน
เอางี้ใครหางานได้ก่อนออกเลย
ผมว่าผมเออผมหา
ผมได้ ผมไปทำที่บ้านต่อก็ได้
อืมไปทำที่บ้านแล้วกัน
ไม่อยากเครียดงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นี่มันคือเออ
มันต้อง
มันต้องมีคนมันต้อง
เออใช่
มันต้องมีคนออก
เพราะว่าแบบมันมันหลายอย่างอะพี่ถ้าอ่านถ้าเกิดหลังออกจากเนี้ยคือแบบช่วงโควิดอะมันไม่ได้หางานง่ายนะอย่างแรกเลยถ้าเกิดใครที่แบบไม่มีที่สำรองอะมันยากนะนั่นแหละ
ผมมีอยู่ทำที่บ้านได้
เบลก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก็ได้
แน่ใจเหรอ
อืม
ไม่แต่ก็เต็ม
ไม่แต่ว่าอืม
ถ้าเกิดมองในฐานะแบบให้บริษัทแบบมันไปต่ออะ
ครีเอทีฟไงก็ต้องครีเอทีฟอยู่ยัง
อืม
ไม่แต่ถ้าตัดต่องานมันเยอะมันก็แบบเข้าใจไหมตัดต่อพี่หนิงแล้วคนเดียวพี่หนิงก็ไม่ไหวหรอกสองคนก็ไม่ไหวลองดูดิ
ไงก็ครีเอทีฟก็ต้องอยู่ พี่ไหวไหมก่อนหน้านี้อยู่มาสองสามปี
พี่เหนื่อยมากเลยเนาะ
อืมเห็นปะแบบมัน
แต่ก็แต่มันแต่ก็ไม่ได้ออกไปหมดเนี่ยก็แบบมี
อย่างครีเอทีฟอย่างเงี้ยมัน
มี
เออ
มีอะไรช่วยอยู่
ได้แบบว่าคิดพี่เป็ดก็ยังช่วยคิดอะไรเงี้ยทุกวันนี้พี่เป็ดก็ยังช่วยคิดอยู่อะไรเงี้ยมันก็แบบ ช่องมันต้องการอะไรใหม่ๆใช่แบบว่าบิมบอกเลยว่าแบบโอเคบิมโอเคนะที่ถ้าแบบว่าบิมจะออกอะไรเงี้ยเออ
แต่เต้ว่าบีไม่ควรออกถ้าเกิดจะออกครีเอทีฟควรจะเป็นเต้ยเว้ยจริง
มัน ทั้งบีมทั้งเต้ยคือบีมก็มีประสบการณ์ที่จะช่วยพี่เป็ดพัฒนาไปด้านที่มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมันก็ดีตอนเนี้ยทุกอย่างมันกำลังลงตัวลองคิดแบบหลายๆอย่างงานมาถ้าเกิดมาสองจ็อบเนี้ยเต้ยทำคนเดียวก็ไม่ไหวหรอกแล้วยิ่งเต้ยไม่รู้สองปกติทำกันก็ต้องคุยกันอยู่ดีสองคนมันต้องช่วยกันมันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้แต่ถ้าเกิดตัดต่อมันหายไปคนหนึ่งมันก็ยังไหวมันยังฝืนทำได้
อืม
ไม่แต่เอาความคิดพี่นะพี่คิดว่าครีเอทีฟมีคนเดียวก็พอ
ใช่
ใช่
ถ้าเกิดเอาตามความเป็นจริงอ่ะ
คือไม่อยากให้ใครออกแต่ว่าแบบพูดความจริงว่างานต่อต่อเป็นงานที่ใช้เวลา
ใช่แต่ต่อไม่ควรออกสักคนจริง
เราออกหมดเลยดีไหม
ฮะ
เราออกหมดเลยดีไหมพี่
ๆไม่ได้เว้ยอาร์ต
จะบ้าเหรอ
มันก็เหมือนเหมือนเราทิ้งเขาอะ
โคตรหนักใจเลยจริง
มันก็หนักใจ
ผมเองที่พอปิด
เบฟเตย เบฟไม่ต้อง
เฮ้ยไม่ได้เต้ยแบบเพิ่งมาแล้วแบบ
กูก็เพิ่งมาเว้ย
แต่ ตัดต่อมันสำคัญมากเว้ยตอนเนี้ยงานตัดมันเยอะ
แต่มึง แต่มันกำลังไปได้ดีไงไม่เป็นไร
เออบีมโอเคที่บ้านแบบโอเคบีมบอกว่า บีมไปได้สุดท้ายแล้ววันหนึ่งอะบีมก็ต้องกลับไปรับผิดชอบของที่บ้านอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันจะช้าจะเร็วมันก็ขึ้นอยู่กับบีมถ้าแบบ โอเคในเมื่อแบบ มันต้องมีคนออกอะมันก็
อืม
บีมว่ามันโอเคสุดอืมกลับไปทำอืมใช่
พี่ว่ามีเหตุผล ที่จะเป็นบีม
กลับไปทำงานที่บ้านอะไรอย่างงี้
แล้วพี่จะแบบบอกตอนนี้เลยเนี่ยนะมันไม่นี่ไปเหรอมันไม่กระทันหันไปเหรอ
คือบีมมันมีบ้าน บ้านมีธุรกิจอยู่แล้วไงและอีกอย่างคือ บีมน่าจะหางานได้ง่ายกว่าคนอื่น
ใช่ใช่
คือที่เขาลดคนเนี่ยคือเขาต้องต้องการที่จะลดเงินใช่ไหม แล้วถ้าเกิดแบบ
ใช่
ผมขอน้อยลงล่ะเพื่อให้อยู่ด้วยกันหมดอะ
อืม
ได้ไหม
ก็ต้องลองคุยอะลองไปเรียกเปลี่ยนมาคุยป่ะล่ะคือถ้าอยากถ้าอยากให้ทุกคนแบบอยู่นะ
มันไม่ไม่ยากมันไม่ยากอยากให้เลยผมจริงๆ
ไม่อยากให้ออกอ่ะจริง
ผมไม่ยาก
แต่พี่เพชรพูดไปแล้วนะเขาไม่ได้แบบมาโกหกอะไรอย่างนี้นะ
ก็แบบ
ลองไปเรียกมันมาคุย
ตามนี้
ลองไปเรียกมา อย่าเครียด อย่าเครียดกันสิ ใจเย็นพี่ออกเอง
ๆไม่ไม่ได้
เดี๋ยวพี่ออกเอง
พี่ออกไม่ได้
ไปอยู่ที่อื่น
นี่ก็มีงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็กลับไปทำได้จะได้เป็นผู้เป็นคนกับเขาทีเขาบอก
ตอนนี้ไม่เป็นคนเหรอ
ตอนนี้ผมเป็น คนนอนดึก
เฮ้ยใครร้อง
มันทำน้องร้องไห้แล้ว
พี่ร้องไห้ทำไม เป็นไร เป็นไรเอ็นร้องไห้ทำไม
ไม่ได้ร้อง
อย่าร้อง
ไม่ได้ร้อง
พี่รู้สึกผิดเลย
ไม่ได้ร้อง
น้องบอกยัง
บอกแล้วอ่ะสรุปจะเอาไงคือ
พี่ไงของที่บ้าน
เต้เต้ว่านะถ้าเกิดแบบจะต้องตัดความเป็นเต้ยเลยเพราะว่าตัดต่อก็สำคัญว่างานที่ตัดมันก็เยอะมากถ้าเกิดมองในความเป็นไปที่มันต้องเป็นอะตัดต่อคนที่จะอยู่ครีเอทีฟมันมีแค่คนเดียวก็ได้พี่ซึ่งเต้มองว่าอาร์ตก็สามารถช่วยบีมคิดได้และบีมก็มีประสบการณ์มากกว่าเต้ยถ้าเกิดจะต้องเป็นใครต้องออกควรจะเป็นเต้ยถ้าเกิดมองในมุมของบริษัทอ่ะคือเราต้องอยากเก็บคนที่เขาแบบเออมีประสบการณ์และเก่งไว้อ่ะซึ่งเต้มองว่าเต้ยยังยังขาดประสบการณ์ขนาด
เฮ้ยเต้ยเต้ยเต้ยเก่งเอาจริงเก่งๆทุกคนแบบมัน
ไม่น้องเสนอลดเงินเดือนถ้าปัญหาเรื่องเงินก็คือลดเงินเดือนทุกคนทุกคนก็พร้อมที่จะออกให้แหละกูนะ
มึงไม่พร้อมที่ออกให้น้องๆบ้างเหรอ
กูบอกน้องกูออกให้ไหมล่ะกูก็ได้เหมือนกันอะ
เข้ามาพี่ก็เลือกเข้ามาถ้าจะออกผมว่าให้พี่เลือกออกดีกว่า
พี่ก็นั่งคิดมาแล้ว พี่คิดว่าพี่ทบทวนดีแล้ว อย่าเครียดกันดิ <laughs> อย่าเครียดกันดิ
น้องจะร้องแล้วพูดเร็วๆ
ใช่หรอ
ให้มันจบจบไปเออ
ตีน้อยเปล่าโอเคพี่น้อยรู้สึกผิดเลยว่ะ
อะไรเนี่ย
รู้สึกผิดเลย
ตีน้อยไม่ไหวโอมากาเสะแล้ว
รู้สึกผิดเลยว่ะพี่จะบอกทุกคนเว้ย พี่รักพวกมึงเลยเว้ยในเมื่อพี่ต้องเลือกจริงๆพี่จะบอกทุกคนว่าแผนเนี้ยพี่ไม่เกี่ยวนะ ไอ้นี่นะไอ้นี่เลยไอ้นี่ตัวการเลยกูไม่เกี่ยวมันบอกกูนั่งกินข้าวอยู่มันกระซิบบอกกูไอ้เป็ดมันต้องแกล้งน้องอย่างนี้พี่ไม่เกี่ยวเอออารมณ์ดีดิอันนี้เกี่ยวเลย ยังรู้สึกผิดแล้วอ่ะน้องร้องไห้เลยนิ่ม
กูไม่รู้เรื่อง
จับไปดิจับไปดิจับไปดิอู้อู้ร้องเพลงดิวันนั้นร้องเพลงไม่เหรอแง้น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  เฮ้ยน้องบีมน้องบีมร้องไห้เลย
พี่พี่ทำไปบีมร้องไห้
น้องบีมไอ้นิ่ม
กูบอกให้
กูบอกแล้วกูบอกแล้วว่าเฮ้ยน้องจะร้อง
บริษัทนี้เขาแข็งแกร่งนะน้องๆพูดเลยนะ
รู้สึกผิดเลยว่ะ ที่บอกวันนี้ก็คือเรื่องโปรอันนี้สาระแล้วอันนี้อันนี้แม่นี่แหละคือทุกคนผ่านทุกคนผ่านอยู่แล้วคือตอนเนี้ยอยู่ที่พวกมึงแล้วว่าจะทำกับพี่ไหมก็ไปเลือกถ้าน้องถ่ายคลิปแกล้งกูไม่ทำอะไร
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูจัดให้
ไอ้นิ่ม
รายการ
ทุกคนนี่พี่ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิป
พี่ถ่ายตรง
นี่ไง
เนี่ยนะ
มึงยังไม่รู้อีกเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยที่วางกล้องประจำเนี่ย
มันมันวางอยู่ทุกวันไงใคร
เอ้า
ใครจะไปรู้ว่า
ลืมกดถ่าย
เดี๋ยว
ยังไงยังไงยังไงเอาอู้อู้แง้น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  พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษแต่แต่คือพูดได้พูดอะไรเสียหายไปเนี่ย
ตัวนี้ถ่ายด้วย
ตัวนั้นก็ถ่ายด้วย
โอ้พี่
เป็นไงพี่พี่เอาไม่ใช้กล้องนั้นมาสองอาทิตย์เพื่อที่จะถ่ายคลิปเนี่ยมันบอกตั้งแต่สองอาทิตย์แล้วได้ต่อยกันปะเนี่ยลงได้ปะเนี่ยแต่คืออันอันนี้เรื่องจริงว่าพี่รักเพลงทุกคนเลยอันที่บอกพี่ที่แบบพี่พี่รักเพลงทุกคนแบบตอนพี่แบบพี่เศร้าๆมีปัญหาอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบไม่รู้ว่าแบบอยากได้โบนัสหรืออะไรนะเออแต่ทุกคนก็แบบเออทักมายกยกเว้นอีเนี่ยเออ
ฮะ
จริงจริงพี่พี่พี่รัก
ไม่รู้เรื่อง
อย่าร้องดิไอ้นี่มันบีมร้องเลยอ่ะทุกคนร้องเพลงกัน อ่ะไปดิอ่ะไปดิอ่ะถ่าย TikTok กันดีกว่ามามาถ่ายถ่าย TikTok กัน
อะไรของพี่วะ
มามาถ่าย TikTok มาถ่าย
ไม่เป็นบอกจะเลี้ยงข้าวใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเดี๋ยวเลี้ยงข้าวถ่าย TikTok กัน
พี่ก็อะไรทำเนี่ย
ถ่าย TikTok ตอนนี้นะ
พี่ต้องชดใช้นะ
พวกมึงแจกเบอร์กู TikTok กันมา feel นี้เลยตอนนี้เลยตอนนี้เลย feel กำลังได้
พี่จริงจังก็เนี่ย
feel กำลังได้มาเลยถ่าย TikTok เลย
อันนี้จริงเหรอ
จริงเลยจริงเลย
พี่พี่จริงจังวะเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยวคนด่ากู
เอาไงเนี่ยเดี๋ยวเอ้ย
TikTok TikTok ถ่าย TikTok ถ่าย TikTok
ไหนๆพวกเราก็ผ่านโปรแล้วแล้ว
อะไรเนี่ยเออผ่านโปรผ่านโปรแล้ว เอานะเอานะ ถ่าย TikTok ถ่าย TikTok กันถ่าย TikTok กัน ฉลองฉลองฉลอง อะไรเนี่ย
อะไรยังไงอะ
One two three let's go อะไรเนี่ย โอเค
อะไรของพี่วะ
ไอ้กบเนี่ยกบกบ
บีมบีม
คือบอกอีก
กูไล่บีมออกอะไปอะ
ใช่หรอมึงไปไล่บีมทำไม บีมยิ่งเศร้าๆอยู่บีมไปไล่ออกได้ไง
ไม่รู้จะลง
เฮ้ยมันจะออกขอออกหมดกูไม่ให้ใครออกออกกูเลยแดกไอ้สัตว์เข้าทวนคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสุดท้ายนี้ไม่มาจะขนาดสวยก็ต้องเวลาเพราะว่าลาไปก่อนแล้วก็อย่างที่บอกคือตอนนี้ทุกคนผ่านโปรแล้วแล้วทีนี้ทุกคนก็ต้องเลือกเฮ้ยทำกับกูต่อไหมอันนี้ก็ต้องลุ้นเอานะครับทุกคนแล้วก็บ๊ายบายครับอย่างที่บอกนะครับไม่ได้แผนกู เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเดี๋ยวพี่เลี้ยงบอกเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวเดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวบ๊ายบายครับ